ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในวิชาการงานและอาชีพนะคะ เรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยการเนาชั่วโมงที่แล้วเราได้พูดถึงอุปกรณ์ในการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ มีอะไรบ้างนะคะลูก
เข็ม ด้าย กรรไกร
กรรไกรสมในการเรียนรู้กันก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วในชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนสามารถข้อ 1 อธิบายวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยการเนาได้ ข้อ 2 ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการเนาเสื้อผ้าได้อย่างถูกวิธี ข้อ 3 มีความภูมิใจที่สามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนาได้ด้วยตนเองนะคะคำถามเชิญคิดนักเรียนช่วยคุณครูอ่านโจทย์หน่อยสิคะว่าเขาว่าอย่างไรบ้าง
ถ้าเข็มเสื้อผ้าของนักเรียนขาดออกจากกัน นักเรียนจะทำอย่างไรให้เสื้อผ้าติดกันได้ชั่วคราว
ถ้าเราไม่มีเข็มไม่มีด้ายจะทำไงคะ สมมุติว่าเรามาโรงเรียน สมมติว่าเรามาโรงเรียนแล้วกระโปรงนักเรียนของเราขาด ชายมันลุ่ยอย่างเงี้ย มันก็ไม่เรียบร้อยไงคะ ใช่ไหมคะ ขาดแบบนี้เลย ชายลุ่ยแบบนี้เลย เราจะทำยังไงได้อะ เย็บ แก้ปัญหา เย็บเลย อย่างอื่น มีอะไรไหมคะ แก้ปัญหาชั่วคราว เราก็อาจจะใช้แก้ปัญหาโดยการใช้เข็มกลัดใช่ไหม แต่เรามาดูต่อเนาะ การเนา การเนาเป็นการเย็บผ้าให้ติดกันชั่วคราว เพื่อไม่ให้ผ้านั้นเคลื่อนที่จากจุดหมายนะคะ การเนาใช้ในโอกาสต่างๆ เช่น เนาก่อนสอย เนาเพื่อทำจีบรูดนะ ที่มันติดขึ้นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าการสอย อันนี้คือจีบรูด อันนี้ให้รู้จักไว้ จากนั้นนักเรียนมาดู วิธีการเนาเราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ 1 เตรียมผ้าขนาด 15 คูณ 15 เซนติเมตรนะคะ 2 พับผ้าลงมาด้านล่างดูนะ ดูนะ เดี๋ยวนักเรียนทำนะคะ พับผ้าลงมาด้านล่าง เว้นระยะห่างจากชายผ้าประมาณ 1-2 เซนติเมตร ระยะห่างตรงนี้ 1-2 เซนติเมตร ใช้กะเอาก็ได้ค่ะ 3 ใช้ไม้บรรทัดวัดเส้นนะคะ เอาด้านเซนติเมตร ด้านเซนติเมตร ไม้บรรทัดจะเป็นช่องเล็กนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ เอาด้านเซนติเมตรขึ้นแล้วก็ขีดเว้นระยะนะคะ ด้วยดินสอหรือปากกา โดยขีดสลับกัน 1 เซนติเมตรเว้นระยะ 1 เซนติเมตร โดยให้ผ้าด้านสั้นอยู่ด้านบนเสมอ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ ขีดเว้น ขีดเว้น ขีดเว้นนะคะ ต่อไป 4 สนเข็ม โดยร้อยด้ายใส่รูเข็ม โดยความยาวของด้ายขึ้นอยู่กับปริมาณด้ายที่ใช้เย็บผ้า ใช้ปลายด้ายสอดเข้าไปในรูเข็ม เขาเรียกว่าสนเข็ นะคะ ดึงด้ายให้ยาวเท่ากันโอเคไปต่อข้อ 5 ขมวดปมด้ายโดยใช้มือที่ถนัดจับปลายด้ายพันรอบนิ้วชี้แล้วใช้นิ้วโป้งดันไปด้านหน้า ดึงให้เกิดปมด้าย ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งขยับขยับขยับเกิดปมด้ายดึงให้เกิดปมด้ายแบบนี้ ต่อไปแทงเข็มขึ้นจากด้านหลังของผ้าให้ตรง นะคะด้านหลังก่อนนะแทงด้านหลังก่อนนะคะ ให้ตรงกับจุดเริ่มต้นของเส้นด้ายที่ขีดไว้จากนั้นก็แทงเข็มขึ้นลงไปตรงปลายเส้นนั้นแล้วดึงด้ายให้ทับบนเส้นที่ขีดไว้ให้พอดีโดยเข็มขึ้นเย็บขึ้นลงแบบนี้จนครบทุกเส้น ที่ขีดไว้ นะคะต่อไปเมื่อเนาเสร็จแล้วให้ใช้ปลายเข็มสะกิดที่ผ้านะคะ เล็กน้อยแล้วก็ใช้ด้ายพันหัวเข็มจำนวน 2-3 ครั้งแล้วก็แทงเข็มลงไปด้านหน้านะคะแล้วก็ตัดด้ายให้เหลือปลายเล็กน้อยเพื่อป้องกันการหลุดนะคะ ต่อไปแถวที่2ก็ทำเช่นเดิมกะระยะห่างความกว้างของฝีเข็มไม่มีการขีดเส้นนะคะแถวที่2ไม่ขีดนะคะให้กะระยะให้มันเท่าๆกัน นะคะทำลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเหมือนเส้นแรกแต่ไม่มีการขีดเส้นให้ดู นะคะ การเนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนจะได้รูปร่างลักษณะแบบนี้ นะคะจากนั้นก็นำไปติดลงในใบงานวันนี้มีใบงานด้วย นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเนาผ้ามีอะไรบ้างนักเรียนคิดว่ามันมีอะไรบ้างนะ ช่วยกันคิดสิคะใครตอบได้ยกมือขึ้น มีอะไรคะ
เข็ม
เข็มใครอีก
ได้ได้
ได้
กรรไกร
กรรไกรคะ
ที่ลอยได้
ที่ร้อยได้ที่ร้อยได้นี่ใช้กับใครนะ
คนแก่
คนแก่ <laughs> คนแก่เหรอลูกโอเคผู้สูงอายุเนาะที่เขามองไม่เห็นรูเข็มหรือว่าร้อยเข้าไม่ถนัดใช่ไหมคะมีเข็ม มีหมอนเข็มมีด้ายมีไม้บรรทัดมีดินสอมีกรรไกรต่อไปขั้นสาธิต นะคะ เข้าใจหรือยังพอทำได้ไหมคะพอทำได้ หนูสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวสุรีจันทร์
ทุกคนหันมาดูก่อนลูก
ชื่อเล่นชื่อกัสอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ขั้นตอนการทำอันแรกก็คือต้องพับผ้าก่อน
จ้ะ
แล้วก็
ร้อยเข็ม
อาจจะ สวมเข็ม
สวมเข็ม ขีดเส้น
ค่ะขีดเส้น
แล้วก็เย็บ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 
แล้วก็เย็บแทงจากด้านล่าง
ขึ้นบน
ขึ้นบนแล้วก็เอาปลายเข็มทำไมคะ
เอาไว้เข็มลงล่าง
แทงลงล่าง
พอเสร็จแล้วก็ สะกิดเข็ม
อ๋อถ้าเย็บกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะจบแล้วใช่ไหมคะเราทำได้แล้วเนี่ยเราจะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร
เย็บกระโปรง
เอาไปเย็บกระโปรงไปซ่อมแซมอะไรคะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าของใครอะ
ครอบครัว
ของใครนะ ของคนในครอบครัว